อ่า
เขาเจ้าจนแล้วแล้วจังเอามา
ได้แล้วนะจ๊ะ
เขาไม่ได้เขามาจะมัน
ส้มแบ้กับนุ่มนิ่มนะอ่า
เขามาจะบอกเขาไม่ได้มา
โอ้ได้ของดี ของกันหนาว
แล้วก็อ้าว
เขามา
ใครคะ
น้องนิ่มทำไมเยอะจังอ่ะ
ให้สอง
น้องมิ้นเอามา
ให้สองด้วยกันหรือเปล่า
ฮะ
นิ่ม
ให้สองให้สอง
คนแจกของนะครับ
น้องนิ่มนั่นคือใครนะทำไมเยอะจัง
ใบ ให้สองใบหรือเปล่า
ไม่ต้องให้ใบเดียวนะจ๊ะ
อ้าวเหรอ
นี่แม่นซื้อเขาคือเดียวบ่ยูทูบว่ามันคือซื้อคือเดียว
บ่ฮู้คือกัน
ต่อมาเมเดสตอรี่นะน้องเมเดนะ
อ๋อ ของพี่เมเดย์นะ
คุณโรงเรียนให้หัว
จ๊ะ
คะ
ใจมาคุณพระนายา
อ่าต่อมา
ให้ยูโมจิมาคุณพระนายาเพเพ
เตี๋ยวเป็ด อ่าพี่นัท
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่
ยูทูบ
นะจ๊ะ
เตี๋ยว
นัทนะคะ
เตี๋ยวเป็ดพี่นัท
เป็นเตี๋ยวไก่แล้วนะ
ให้คุณนัทวุฒินะฝากดูลุงด้วยทุกมาเยอะครับผมขอบคุณจ้า
เตี๋ยวเป็ดเป็นเตี๋ยวไก่แล้วนะจ๊ะป้าชูจ๋า เป็ดติดโควิดนะจ๊ะ
คุณการนิกาขอให้ครอบครัวครอบครัวคุณลุงมีความเจริญนะ
หักแต่นะจ๊ะ
ต่อมาภาษาโอ้ยเอา
คุณใจด้วยครับครับ คุณกินในใจช่วงนี้
หมดแล้ว
ต่อมาครับ
ไปเองดีกว่าค่ะ
ฮีโร่โอ้โห
พี่อ๋อนะคะ
มอบ
ฮีโร่อ๋อ
ฮีโร่
ฮีโร่
ฮีโร่อ๋อ
ฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่
ดีมาใส่จ้า
เอาไว้นี่เลยฮีโร่นี่ดีเอาไว้นี่
คุณโมนี่
อ่า
อันนี้อันนี้
อันนี้ของใคร
คุณอดิศรนะอยู่
อันนี้ย่าไปเฮย
นิ่มนิ่มอะไรนะ
ข้างๆลุงครับผม
ขอพระลองดูเฮยย่าไปเฮยจะบอก
คุณอาริรัตน์นะสวัสดีค่ะ
อันนั้นย่าเอาไป
กดไล
ไม่อย่า
ให้เลยนะ
ค์เป็นกำลังใจ
อย่าลองเขาต้องให้เองนะจ๊ะเอาไปให้เตียวเป็ดกับ
คุณจอยไม่ชัดค่ะ
นั่นแหละ
คุณ
ไม่เป็นไป
อัน
วิน
เออ
แดงป้านะ
นั้นแหละค่ะย่า
หัวใจคอมเมนต์เลย FC สิบสามให้ความห่วงรู้ไหมขอบคุณครับ
อืม
ไม่มีชื่อสองใช่ไหม
คุณปราณยาตบมือให้นะคุณสเลเดอร์ไม่ชัด
ไม่ได้ซื้อสอง
ฮะ
ค่ะ
ไม่มีชื่อ
คนบ่
จ้าจ๋า
คุณแอบรับ
สอง
อ๋อ
กล้องไลน์ค่ะ
เอา
อันนี้ นี่ไง
อืม
อันนั้นของพี่ปาล์ม
แอดฟาร์ม
ของพี่ปาง
เอาแล้วเจ้าไม่ได้ป่ะเจ้าไม่ใส่ป่ะ
กล้องไลน์
ไม่มีชื่อผมเลย
ก็เอาให้ไงเจ้า
ก็ให้
อ๋อขอบคุณ
ไม่เจ้าไม่ใส่ป่ะ
ก็ได้ค่ะไม่มีชื่อ
ครับ ไม่มีชื่อ
เจ้าไม่ใส่ป่ะ
กล้องไลน์เหรอครับ
เอากินข้าวเลย
นี่ค่ะกินข้าวต่อ
ชัดนะจ้า
กินข้าวต่อ
ส่งมอบแล้วนะครับ ป้าชูนะครับ
คุณธีรพงศ์คุณคุณพยายาม
นะครับ อาจจะไม่ได้ทุกคนนะคะ
คุณย่าสวัสดีครับ
มา
จ้า
อันนี้ของขวัญ
เรามากิน
อ่ะ
ผักต่อนะจ๊ะ
ของขวัญ
บรอกโคลี่
นี่นะจ๊ะคุณบัวผัดหวังว่าสิ่งเลวร้ายจะ
อื้อหื อ
บอกแม่นอันนี้ผักกาดดอง
ผ่านไปให้ไวๆด้วย
บอกว่านุ่มบรอกโคลี่
บรอกโคลีกับสีเขียว
บรอกโคลีกับสีเขียว
สู้นะคะ คุณอุทัย
อีกกันนะ
สู้
เนี่ยกินข้าวนะคะ
คุณหนูอุ้ยนักข่าวมาอีกแล้วอยู่หน้าบ้านเหรอครับขับรถผ่านไปขอบคุณครับ
ได้แล้วบ่ยังไม่หอดบ่ของยาน่ะ
ทำไม
คุณแอบรักลุงจะ
เอาออกหน่อยมันหอดแล้วบ่
จะกินไข่จะกิน
โอ้ยไกลแล้วมั้ง
จะไป
มะขามมานี่
เอากดนั่นเลย
อาบน้ำแล้วนะครับสดชื่นแล้วนะครับ
เก้านาทีแล้วหยุดเลยบ่
คุณรัตนากดไลค์ให้แล้วนะขอบคุณครับ
อาบน้ำแล้วก็มากินข้าว
จ้า
วานุคุณย่าจะออกหรือเปล่านะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
จะออกอยู่ย่าจะเอาอันนี้ไปให้เขา
ครับ
จบไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
ก็กินกับ
กดแชร์กด subscribe
ใบมะขามนะมะขาม
ไม่ต้อง
ให้ด้วยนะ
หวาน
กดนะครับ ไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกดครับ
คะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องกดไม่
ครับ
กินแบบ
ต้องกดนะครับไม่ต้องกด
หอย
เป็นกำลังให้นะครับ
ใบมะขามนะครับ กับข้าวเหนียว
โอ้ยสั่งมาลงเท่ากันนี่
เออลมแรงนะจ๊ะ
ลงคลิปกัน
โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ให้ลุงทานข้าวก่อน
มาแล้วครับ ตอนนี้ไปอัพคลิปใช่ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวเอาของไปไว้ก่อน
อันนี้หยุดเลยบอกคลิปนี่หรือว่าไปเรื่อยๆ
นี่เรื่องที่เหรอ
แปดแล้ว หรือคืนคลิปใหม่
ขอบคุณป้าชูด้วยนะครับ
ขอบคุณป้าชูด้วยนะครับ
อืมกินข้าวประเทศในคลิปนี้
โอเคนะครับ
คลิปนี้ก็นั่งกินข้าวนะครับ
ตอนนี้ลุงพักผ่อนนะครับทานข้าวนะ
นะครับ พัก
โอ้ยใส่ละตุนเลย สุดยอด
พักกระจ้อนเหรอครับ
นี่นะครับ
พัก
เอ็มกำลังอัพคลิปมาดู
อ๋อข้างหน้า
คณะไปไหนเด้อ
ของนะจ๊ะ
อ๋อไปด้วย
มาเขา
พักข้างหน้า
วันนี้เรามาลุ้นหวย
ก็แล้วแล้วนะครับ แล้วแล้วนะครับ
เรามาลุ้นหวยกัน
แล้วแล้วนะครับ